ในโลกของสงครามหุ้มเกราะที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ยังมีเครื่องจักรบางรุ่นที่ปฏิเสธที่จะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ หนึ่งในตำนานเหล่านั้นก็คือรถถัง M หกสิบ A สาม Patton ไอคอนของยุคสงครามเย็นที่แม้ในปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงวิ่งฝ่าทุ่งซ้อมรบและลาดตระเวนตามแนวชายแดน โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ยังคงใช้งานรถถังรุ่นนี้อยู่ วันนี้ในช่อง Battle Beasts Thailand เราจะพาไปเจาะลึกประวัติศาสตร์ รายละเอียดทางเทคนิคและบทบาทของ M หกสิบ A สาม Patton ในกองทัพบกไทย เรื่องราวของ M หกสิบ A สาม เริ่มต้นขึ้นในช่วงยุคสงครามเย็น เมื่อสหรัฐอเมริกาต้องตอบโต้การพัฒนารถถังของสหภาพโซเวียตอย่าง ที ห้าสิบห้า และ ที หกสิบสอง โดย เอ็ม หกสิบ ได้รับการพัฒนาขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และต่อมาได้มีการอัปเกรดเรื่อยมา จนถึงรุ่น เอ สาม ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในตระกูลนี้ เปิดตัวในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของรุ่น เอ สาม คือระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยในยุคนั้น มาพร้อมเลเซอร์วัดระยะเครื่องคำนวณวิถีกระสุนและกล้องจับความร้อนที่ช่วยให้ปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน สำหรับยุคนั้นนี่ถือว่าเป็นก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีทางทหารเลยทีเดียว ในด้านอาวุธ M หกสิบ A สาม ติดปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม หกสิบแปด ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาจากปืน แอล เจ็ด ของอังกฤษสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง เอ พี เอฟ เอส ดี เอส กระสุนแรงระเบิดต่อต้านเกราะ ฮี และกระสุนแรงระเบิดทั่วไป เอช อี เอส เอช พร้อมด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดบนป้อมผู้บังคับการ ในแง่ของเกราะตัวรถทำจากเหล็กหล่อผสมเชื่อมต่อที่หนาแน่น แม้จะไม่มีเกราะคอมโพสิตหรือเกราะปฏิกิริยาเหมือนรถถังรุ่นใหม่ แต่ก็ยังเพียงพอสำหรับป้องกันการโจมตีระดับกลาง หากเสริมเกราะเพิ่มเติมเช่นแผ่นเกราะปฏิกิริยาหรือเกราะตะแกรงก็สามารถเพิ่มความอยู่รอดได้มากขึ้น ด้านเครื่องยนต์ M หกสิบ A สาม ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ วี สิบสอง Continental เอ วี ดี เอส หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบถึงสอง ให้กำลัง เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติอัลลิสัน ซี ดี แปดร้อยห้าสิบถึงหก เอ ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร ชั่วโมง แม้จะไม่เร็วแต่ก็เชื่อถือได้สูงโดยเฉพาะเมื่อปฏิบัติงานในพื้นที่ขรุขระ ระบบช่วงล่างแบบทอชันบาร์ให้การเคลื่อนที่ที่ดีในภูมิประเทศที่ท้าทาย สำหรับประเทศไทย M หกสิบ เอ สาม ได้รับการส่งมอบจากสหรัฐอเมริกาภายใต้ความร่วมมือด้านการทหาร มีการจัดซื้อเข้าประจำการมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ และยังคงได้รับการบำรุงรักษาอย่างดีเยี่ยม รถถังรุ่นนี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแนวป้องกันภาคพื้นดิน โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนหรือภารกิจเฝ้าระวัง แม้ในปัจจุบันประเทศไทยจะมีรถถังรุ่นใหม่อย่าง วี ที สี่ จากจีนและ ที แปดสิบสี่ โอพลอตจากยูเครนประจำการอยู่ในแนวหน้าแล้ว แต่ M หกสิบ เอ สาม ยังไม่ถูกปลดประจำการแต่อย่างใด รถถังรุ่นนี้ยังถูกใช้ในการฝึกกำลังพล การลาดตระเวนหรือภารกิจสนับสนุนเนื่องจากบำรุงรักษาง่ายและทนทานต่อสภาพแวดล้อมของไทย แล้วในปี สองพันยี่สิบหก รถถังรุ่นนี้ยังมีบทบาทอะไรอยู่หรือไม่ แน่นอนว่ามันไม่สามารถเทียบเท่ารถถังสมัยใหม่ที่มีระบบป้องกันตนเองแบบดิจิทัลหรือเกราะล้ำสมัยได้ แต่มันยังคงมีค่าในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามระดับต่ำ หรือใช้ในบทบาทการสนับสนุนและฝึกซ้อม ซึ่งไม่ต้องเผชิญกับอาวุธขั้นสูงโดยตรง หลายประเทศอย่างตุรกีหรืออียิปต์ได้พัฒนาโปรแกรมปรับปรุงรถถัง เอ็ม หกสิบ ด้วยการติดเกราะปฏิกิริยาระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนปืนหลักเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ถ้าประเทศไทยเลือกแนวทางนี้รถถังรุ่นนี้อาจจะยังมีประโยชน์ใช้งานได้อีกนาน มากไปกว่านั้น M หกสิบ เอ สาม ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกา และยังเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ทหารไทยหลายรุ่นได้ฝึกฝนจนชำนาญในการใช้งานรถถังหนัก ในการฝึกร่วมหลายครั้งที่ผ่านมา กองทัพบกไทยแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประสานงานระหว่างอาวุธยุคเก่าอย่าง M หกสิบ เอ สาม กับระบบยุคใหม่ด้วยยุทธวิธีที่ดีความรู้และวินัยแม้แต่รถถังเก่าก็สามารถมีบทบาทในสนามรบได้ สุดท้ายนี้ M หกสิบ เอ สาม Patton ในปี สองพันยี่สิบหก อาจไม่ได้อยู่แถวหน้าแต่ก็ยังเป็น สัตว์รบที่ไม่ควรมองข้ามเพราะมันยังสามารถสู้ได้หากอยู่ในมือของกำลังพลที่มีประสบการณ์และความรู้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Battle Beasts Thailand แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวสงครามและยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำอธิบายวิดีโอ แฮชแท็ก ชื่อวิดีโอ หรือแท็กเพิ่มเติมบอกได้เลยครับผมยินดีช่วยเสมอ